ฉาวงการยุติธรรมคลิปหลุดผู้พิพากษาหญิงดอดจูบนักโทษชายถึงในเรือนจำ เปิดคลิปผู้พิพากษาหญิงอาร์เจนตินากำลังจูบนักโทษชายภายในเรือนจำ ซึ่งเธอเป็นเสียงเดียวที่โหวตค้านโทษจำคุกตลอดชีวิตให้กับเขา สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเกิดเรื่องสุดฉาวในวงการยุติธรรมของอาร์เจนตินา เมื่อมีการเปิดเผยภาพจากคลิปวิดีโอวงจรปิดเหตุการณ์ขณะผู้พิพากษาหญิงของเมืองชูบัตได้ไปเยี่ยมนักโทษชายคดีฆ่าตำรวจถึงภายในเรือนจำ และได้จูบกับนักโทษชายคนดังกล่าว ก่อนหน้านั้นประมาณ1 สัปดาห์นางมารีว ซัวเรส ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะผู้พิพากษาที่ต้องตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิต คริสเตียนไมบุสตอสนักโทษรายนี้ แต่ปรากฏว่าเธอเป็นผู้พิพากษาเพียงคนเดียวเท่านั้นในคณะผู้พิพากษาทั้งหมด ที่โหวตออกเสียงไม่เห็นด้วยกับโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่เสียงเดียวของเธอไม่เป็นผลเพราะนักโทษชายคนดังกล่าวถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และ1 สัปดาห์ต่อมาก็ปรากฏภาพวิดีโอดังกล่าว ขณะที่เธอกำลังจูบกับนักโทษภายในเรือนจำ ล่าสุดทางด้านศาลสูงสุดของเมืองชูบัตจะเปิดการสอบสวนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้พิพากษาหญิงคนนี้แล้ว ซึ่งเธออาจจะถูกถอดจากการทำหน้าที่ด้วย